สวัสดีครับผมมาครับกับ ไฟร์แอโร่ ครับ speedster ที่เล่นง่ายและเก่งตัวหนึ่งเลยครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่เพราะราคาถูกแล้วก็เรียกว่าเป็นตัวฝึกเล่นที่ดีเหมือนกัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ มาเริ่มกับ Emblem ครับ ผมแนะนำเป็น 6 ส้ม 6 ขาวไม่ห้อย cri นะครับผม แล้วต่อกับทางด้านของ Battle Item แนะนำว่าเป็น Eject Button ครับ แต่ใครจะเล่นเป็นตุ๊กตานูเคนินหรือว่าอย่างอื่นก็ได้ครับ แต่สำหรับมือใหม่ยังไงผมก็แนะนำเป็น Eject Button ก่อนนะครับ และ Held Item ครับ ผมขอแนะนำตามตรง 2 ชิ้นที่ควรใส่เลยก็คือ Float Stone กับ Attack Weight ครับ แต่ชิ้นสุดท้ายอันนี้แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนละกัน มีทางเลือกทั้ง Laser Claw มีทางเลือกทั้ง Focus Band หรือ Energy Amplifier ครับผม มีทางเลือกเยอะแยะครับ แล้วแต่ว่าเราถนัดแบบไหนนะ แต่ว่าสำหรับมือใหม่ก็จะใส่เป็น Laser Claw ไปก่อนก็ได้ครับผม มาเริ่มกับ Passive ครับ Passive ของ ไฟร์แอโร่ ก็คือเมื่อ HP มากกว่า 85% นะครับ ไฟร์แอโร่ จะเคลื่อนที่เร็วขึ้น 10% นั่นเอง ถือว่าเป็น passive ที่เข้าใจง่ายแล้วก็เห็นผลอย่างชัดเจนจริงๆ ที่เลเวล 5 ครับ จะได้ท่าแรกครับ ที่เลเวล 7 จะได้เป็นท่าที่ 2 ครับผม เริ่มจาก Flame Charge กับ Fly ครับ Flame Charge ครับ จะเป็นการพุ่งผ่านศัตรูแล้วทำ damage ครับ รวมถึงได้ buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ต่อด้วยอีกนิดหน่อยนะครับผม และในขั้น plus ครับ มันจะมีการเจาะเกราะด้วยนะ หลังจากพุ่งผ่านคู่ต่อสู้แล้วการโจมตีครั้งต่อๆไปเนี่ย มันจะมีการเจาะเกราะเล็กน้อยครับสำหรับ Flame Charge ก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างเข้าใจง่าย ในขั้น plus เนี่ยมี slow ด้วยนะครับผม และต่ออีกท่าครับ Fly ครับ เมื่อใช้แล้วจะได้ชาร์จโจมตีด้วยครับ แล้วก็จะเป็นการลอยขึ้นฟ้าเป็นอมตะเคลื่อนที่เร็วขึ้นด้วยนะ 65% 3 วิครับ แล้วเราก็จะสามารถเล็งจังหวะลงมาได้ครับ จะลงตรงไหนก็ได้ จะรอหมดเวลาแล้วให้มันลงอัตโนมัติ หรือว่าเราจะกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อลงด้วยตัวเองก็ได้ครับผมสำหรับถ้าโดน Pokemon ฝ่ายตรงข้ามนะครับ cooldown จะหายไป 4 วิจาก 10 วิเหลือ 6 วินั่นเอง เป็นท่าที่ถือว่าค่อนข้างหวังผลง่ายแม่นยำ แล้วก็สามารถเคลื่อนที่ทะลุสิ่งกีดขวาง เพื่อใช้ในการทำจังหวะล้วงหรือว่าจะหนีก็ได้ครับ ในขั้น plus นะครับ มันจะมีการ stun คู่ต่อสู้เป็นการยกลอยนิดหนึ่งด้วยครับ มาต่อกันอีกสายครับ ก็คือ Brave Bird กับ Aerial Ace ครับผม สำหรับ Aerial Ace นะครับ มันจะเป็นการเล็งเป้าคู่ต่อสู้แล้วพุ่งโจมตีคู่ต่อสู้แบบล็อกเป้าครับ แล้วเราจะได้ชาร์จโจมตีหลังจากใช้ท่านี้ด้วยครับ มีการฟื้นฟูเลือดในการใช้ skill ด้วยนะครับผม แล้วมันจะ combo กับ Brave Bird ครับ skill อย่าง Brave Bird นะครับ เมื่อเราเล็งนะผมจะเล็งให้ดูก่อน เราจะต้องเล็งเป้าหมายเอง แล้วเมื่อพุ่งโดนเป้าหมายนะครับ จะสังเกตว่าจะมี mark บนหัวครับ เป็นตาเรียกว่าเป็นตาไฟแล้วกันนะ ถ้าคู่ต่อสู้ติด mark ตาไฟ ความสามารถของ mark ตาไฟก็คือ ถ้าเราชาร์จโจมตีใส่คู่ต่อสู้ที่มี mark ตาไฟนะครับ เราจะสามารถ reset move ท่าแรกได้นั่นเองครับผม อย่างที่เราเห็นครับ Aerial Ace 2 ครั้งครับ Brave Bird นะครับ มีข้อเสียเล็กน้อยตรงที่เราจะโดน damage ด้วยนะครับ 5% นะเราก็ต้องระวังนิดนึงครับ เรียกว่าเป็นการพีชีพพอสมควรเหมือนกัน Brave Bird ขั้น plus นะครับ เราจะได้รับ buff ลดความเสียหายครับ 15% ต่อ 1 เป้าหมายถ้าเราใช้โดรนนะครับต่อ 1 เป้าหมายถ้าเราใช้โดรนสูงสุด 3 เป้าก็คือ 45% ครับผมสำหรับ Brave Bird นะครับมันไม่ได้ mark ได้แค่เป้าเดียวครับโดนกี่เป้าก็ mark เท่านั้นครับนี่ผมใช้โดรน 2 เป้านะผมก็จะ Aerial Ace ตีและ Aerial Ace อีกทีนึงแล้วก็ตีจะสังเกตว่าครั้งแรกใช้ mark ของบานะครั้งที่ 2 ใช้ mark ของตุ๊กตาครับอาจจะดูยากสักนิดนึงครับแต่ว่าโดยสรุปแล้วมันสามารถ mark เป้าเท่าไหร่ก็ได้พูดง่ายๆคือถ้าเรา Brave Bird โดนศัตรูหลายๆเป้านะครับเราจะสามารถจ่าย Aerial Ace ได้หลายครั้งนั่นเองครับ ตีไป1ทีตีไป1ทีประมาณนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในท่ารำที่เรียกว่าค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันเพราะว่ามันได้ฟื้นฟู HP แล้วก็ใช้ได้อย่างต่อเนื่องถ้า Brave Bird แม่นพอนั่นเองครับ มาต่อกับ Unite อย่าง Flame Sweep ครับ Flame Sweep เป็น Unite ที่เรียกได้ว่า Impact ในเกมสูงมาก cooldown น้อยและ damage ก็ถือว่าใช้ได้ครับเมื่อใช้งานครับเราจะต้องเล็งเป้าก่อนแล้วพุ่งไปในทิศทางที่เราเลือกครับผมตอนที่ใช้นะแล้วมันจะเป็นการกวาดคู่ต่อสู้ทั้งหมดมาเลยครับเรียกว่าไถยาวเลยดีกว่าเนาะถ้าเกิดว่าเราไถคู่ต่อสู้ที่เป็นตัวเป้าหมายสำคัญสำคัญอย่างพวก Attacker ได้ไม่ว่าจะเป็น Inteleon Chandela ใดๆก็ตามครับคู่ต่อสู้ที่ไร้การป้องกันในระยะประชิดเนี่ยจะค่อนข้างลำบากเมื่อเจอ Fire Arrow ไถมาครับแต่ถ้าเราไปไถใครมาไปไถโอรอดไปไถแมมมูไปไถลาปราสมาแบบนี้โอ้วงแตกนะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะสำหรับ Unite ของ Fire Arrow Flame Sweep ครับ และระหว่างการใช้งานครับตัว Fire Arrow จะได้รับสถานะ Unstoppable ก็คือไม่มีอะไรหยุดได้ยกเว้นยาโดรันนั่นเองครับผมแล้วก็โดน damage เบาลง 50% ในระหว่างใช้งานด้วยนะครับ32ไม่แฟร์32ไม่แฟร์ครับ32ไม่แฟร์ ขอฟ้องร้องครับ ภูมิโดน ยากหน่อยน้อง ลากมาเล่นนอกป้อมเลย <laughs> สวย โอ้โห เฮ้ยยาจานนตีทำไมอ่ะ ชิบหายละ กดดันไงเขาเรียกว่าตีกดดันแบบดึงเอเลคิให้เอเลคิอ่ะมันขยับใน minimap อีกฝ่ายจะโดนกดดันว่าเราตีเอเลคิ พอมันเป็นแบบนั้นอ่ะเขาอาจจะแบบมันเป็นการดึง fight อ่ะมันเป็นการดึง fight ก่อนที่จะเกิดเพื่อว่าอย่างน้อยอ่ะถ้าเขาใจไม่นิ่งพอหรือว่าถ้าเขาไม่ชัวร์เขามาเช็คปั๊บก็จะกลายเป็นว่าถ้าเราจับเขาได้อ่ะ fight ตอนที่เราต้องเล่นจริงๆตอนประมาณ2 นาทีครึ่งอ่ะเราจะเล่นง่าย โดนเลย ไม่ได้หรอกซีคอร์ดขืนปล่อยให้ซีคอร์ดขึ้น4เฟรมก็เลยลำบากสิ เสียดายมาช้าไปนิดเดียว ถ้าแบบยูไปแล้วแม่งเปลี่ยน position ก็ดี อยู่ในติดกำแพงเอาไว้ขู่ใช่ไหมผมรู้ใช่ใช่ <laughs> อีกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อาจจะเป็นการไล่ skill ต่อเนื่องอยู่แล้วไงแบบ ไม่รู้อ่ะ ชิปหาย
You're on fire!
โอ้โหกลางหัวแบบเน้นๆสวัสดีฮิโตมิครับผม <laughs>
You're on fire!
คุณเจมสวัสดีครับ โดน วาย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 โอ้ยแม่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  อันน่ะ ฮัจจา ฮัจจา ฮัจจาฮุบ สำหรับไฟแอโร่ครับผม speedster ที่คู่ควรสำหรับมือใหม่หัดล้วงครับก็ประมาณนี้ครับใครสนใจก็ไปลองกันดูได้นะมือใหม่หัดเล่น speedster เนี่ยผมแนะนำเลยว่าลองด้วยไฟแอโร่ก่อนก็อาจจะทำให้ตัวเราเข้าใจจังหวะการเล่นของสาย speedster ง่ายขึ้นแล้วเราจะเอาไปพลิกแพลงกับตัวอื่นได้ง่ายกว่าด้วยครับสำหรับตัวละครตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวมารอรับชมกันได้เลยครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยครับว่าอยากให้เป็นตัวไหนนะเดี๋ยวแฟนผมจะมาพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าแฟนผมเลือกตามความชอบในแต่ละวันก็ชอบไม่เหมือนกันด้วยครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ